สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหวยไทย LOTTO นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นสูตรสิบบนนะครับ ก็จับชนสองสูตรนะครับ ยังไงก็ลองพิจารณากันดูครับสูตรเดินมาทั้งหมดหกงวดนะครับ สำหรับสองสูตรนี้นะครับที่ชนกันนะครับ เริ่มจากงวดที่ออกสี่สี่หกนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับเป็นสูตรสามตัวนะครับคำนวณได้สี่ห้าเจ็ดนะครับ สูตรที่สอง สองตัวสามกับสี่นะครับชนกันตัวเดียวที่เลขสี่นะครับ ผลรางวัลออกสี่สี่หกนะครับก็มาที่เลขสี่นะครับ ตำแหน่งหลักสิบบนนะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่หนึ่งได้สี่ห้าเจ็ดนะครับสูตรที่สองได้สี่กับห้านะครับ ชนกันสองตัวที่สี่กับห้า ผลรางวัลออกเก้าห้าหนึ่งนะครับหลักสิบก็เข้าที่เลขห้า งวดต่อมานะครับสูตรที่หนึ่งได้เก้าศูนย์สองนะครับสูตรที่สองได้แปดเก้านะครับชนกันตัวเดียวที่เลขเก้า ผลรางวัลออกเก้าเก้าศูนย์นะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่หนึ่งได้หกเจ็ดเก้าสูตรที่สองได้แปดกับเก้านะครับ ผลรางวัลออกศูนย์เก้าเจ็ด งวดนี้ชนกันที่เลขเก้าตัวเดียวเหมือนกันนะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่หนึ่งได้ห้าหกแปดนะครับสูตรที่สองได้ห้ากับหกชนกันสองตัวที่ห้ากับหกนะครับผลรางวัลออกเจ็ดห้าเจ็ด หลักสิบก็เข้าที่เลขห้านะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่หนึ่งได้หนึ่งสองสี่นะครับสูตรที่สองได้สามกับสี่นะครับชนกันตัวเดียวที่เลขสี่ ผลรางวัลออกห้าสี่สี่นะครับ ก็ทั้งหมดหกงวดนะครับที่สูตรชนกันนะครับ หรือเพื่อนๆจะเลือกสูตรใดสูตรหนึ่งนำไปใช้ก็ได้นะครับ ซึ่งแปดกับเก้าก็มีโอกาสมานะครับในตำแหน่งสามตัวบนนะครับ เรามาดูวิธีคิดกันนะครับ วิธีคิดนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับเราจะใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับหลักหมื่นสองครั้ง หลักร้อยบนหนึ่งครั้งนะครับสิบล่างหนึ่งครั้งหน่วยล่างหนึ่งครั้ง สิบหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับสิบหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกสองคงที่นะครับเป็นเด่นตัวที่หนึ่ง และบวกเพิ่มหนึ่งแต้มเด่นตัวที่สองบวกเพิ่มสองแต้มเป็นเด่นตัวที่สามนะครับ สองบวกสองเป็นสี่นะครับเราจะได้หกบวกสี่เป็นศูนย์ ศูนย์บวกห้าเป็นห้า ห้าบวกแปดเป็นสาม สามบวกเก้าเป็นสอง สองบวกศูนย์เป็นสอง สองบวกสี่เป็นหกนะครับ หกบวกสองคงที่ ได้แปดนะครับบวกเพิ่มหนึ่งแต้มก็เป็นเก้านะครับ แล้วบวกอีกสองแต้มก็เป็นหนึ่ง สูตรที่หนึ่งนะครับเราก็จะได้เลขเด่นในตำแหน่งหลักสิบบนนะครับก็คือแปด เก้า หนึ่งนะครับ มาต่อกันที่สูตรที่สองนะครับสูตรที่สองเราใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับหลักพันสองครั้งหลักร้อยบนสองครั้งนะครับหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งบวกเจ็ดคงที่นะครับเป็นเด่นตัวที่หนึ่งและบวกเพิ่มหนึ่งแต้มเด่นตัวที่สองนะครับห้าบวกห้าเป็นศูนย์นะครับ เราก็จะได้สองบวกศูนย์เป็นศูนย์ขอไปรับสองบวกศูนย์เป็นสอง สองบวกศูนย์เป็นสองนะครับ สองบวกเก้าเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดคงที่ได้แปดนะครับ บวกเพิ่มหนึ่งแต้มก็เป็นเก้านะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับแปดกับเก้านะครับชนกันที่แปดกับเก้าในตำแหน่งหลักสิบบนนะครับ ครับ สูตรจะเดินต่ออีกหรือไม่ไม่มีใครทราบนะครับหรือเพื่อนๆจะชอบ สูตรสองตัวก็ใช้แค่สองตัวนะครับหรือจะใช้สูตรสามตัวไปเลยก็ได้นะครับแปด เก้า หนึ่งนะครับ พอเลขวิ่งของเราจากงวดที่ผ่านมาก็มีติดหนึ่ง สามอีกหนึ่งศูนย์นะครับ มันก็มีแปด เก้า หนึ่ง ศูนย์นะครับอย่างที่บอกไปนะครับสูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ หากเพื่อนๆชอบใจสูตรใหม่ก็เลือกใช้สูตรใหม่นะครับหรือยังตามสูตรเก่าอยู่ก็เลือกตามเอานะครับ เพราะทุกสูตรก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับถึงจะเป็นสูตรที่เข้ามาจากงวดที่ผ่านมาก็มีโอกาสหลุดเหมือนกันนะครับ ไม่การันตีนะครับว่าสูตรจะเข้าต่อ นะครับแต่ก็มีโอกาสสูงนะครับที่แปดกับเก้าจะมาในงวดนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันนะครับ ครับ ก็ขอจบข้อมูลเพียงเท่านี้นะครับ และอย่าลืมนะครับหากดูแล้วชอบใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องของเรา ไม่เน้นพูดนะครับเน้นข้อมูลเท่านั้นนะครับ ครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ